สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาจมีรถตัก KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมมากๆนะครับของลูกค้าหลายๆท่านนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีข้อดีตรงที่เขาดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอึกทึกทนเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันนะครับตัวนี้นะครับก็ตามสไตล์รถตัก ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกีหนึ่งคิวครึ่งนะครับแบบนี้นะครับสภาพบุ้งกีเนี่ยก็มาเต็มเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกีเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเสริมขยายปากมาแล้วนิดนึงด้วยนะครับเนี่ยนะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดไปตักงานเกษตรเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับก็จะประหยัดค่าต่อแขนไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานใช้งานดันหิมะมานะครับหัวกิ่งของเขาเนี่ยจะมีสองที่นั่งด้านบนนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะสภาพแขนเขินของเขาเนี่ยสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับเนี่ยนะสวยแห้งเดิมดีมากๆนะครับอกเพลานะครับสวยเดิมดีหมดเลยนะครับ นี่นะแจ่มแมวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับเขาจะเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับหมดเลยนะสี่เส้นแล้วก็สภาพยางเขาเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่ามาสวยดีมากๆนะครับดอกยางเหลือเยอะมากนะครับหัวกงหัวเก่งเนี่ยไม่ผุเลยนะครับ นี่นะแห้งดีหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ชิปเนี่ยนะเจ้าตัวนี้นะครับเขาได้ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับ นะเครื่องยนต์เสียงแน่นดีเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี หนึ่งร้อยห้านะครับเป็นรหัสเครื่องมาตรฐานของรถตัก ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ สภาพรอบคันโอเคนะสภาพรอบคันสวยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ฟังให้ดูครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็ตะกี้ผมลองดึงสายคันเร่งให้ดูนะครับการทำงานของเขาเนี่ยก็แน่นดีมากๆเลยนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับเน้นการดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับอ่าเนี่ยนะแล้วก็เกียร์ของเขานะครับเออตะกี้ลืมแจ้งไปเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับเน้นการดูแลรักษาง่ายนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆ นี่นะครับเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งดีมากๆนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมานะครับสภาพภายในที่นั่งคนขับนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ตามที่ได้แจ้งไปนะครับเขาเป็นรถที่ใช้ในหน้างานหิมะมานะครับก็จะมีที่นั่งคนขับที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ที่นั่งคนมองริมทางที่หนึ่งแบบนี้นะครับมีสองที่นั่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่ะ นี่นะครับเจ้าตัวนี้ก็ตามสไตล์รถตักห้าหนึ่งศูนย์นะครับสภาพด้านหลังสวยนะฮะ <laughs> รถตักสไตล์ห้าหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ control คู่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเกียร์ก็จะมีเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังสามเกียร์แบบนี้นะครับตามสไตล์เป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับมาเดี๋ยวเราลองขับกันนะครับ อ่ากำลังกำลังแขนโอเคนะครับเจ้าตัวนี้ก็ต่อเอ่อต่อปากมาแล้วนิดนึงนะครับด้านบนนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เอาไปตักงานกระทรวงเกษตรเนี่ยก็แทบไม่ต้องต่อเลยนะครับเขาต่อมาให้แล้วนะครับ อ่า ถือว่าโอเคนะครับระบบแขนของเขาเนี่ยทำงานได้ดีปกติเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test เกียร์กันนะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้อ่าปลดแล้วนะครับมา เดี๋ยวเริ่มที่เกียร์หนึ่งเลยนะครับมาดูกันว่าเกียร์เขาใช้ได้ครบหรือเปล่านะครับ อ่า โอ้เกียร์แรงนะครับตัวนี้เกียร์แรงเลยนะ นี่นะเกียร์สองนะครับ อ่าเกียร์สามนะครับ เกียร์ใช้งานได้ครบนะครับพวงมาลัยก็ทำงานได้นิ่มดีปกตินะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับ กลับเป็นเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ามา ตัวนี้เกียร์แรงนะครับตัวนี้นะครับ นะ พวงมาลัยนิ่มเลยนะครับ นะครับพื้นที่ค่อนข้างแคบนิดหนึ่งนะครับนี่เกียร์สามนะครับ อ่าตัวนี้ระบบเกียร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะเกียร์แรงนะ นะ เกียร์แรงเบรกดีเลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการ test ขับคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นสภาพด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัวห้าหนึ่งศูนย์คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ห้าหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อในการประกอบการตัดสินใจนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับท่านใดนะที่กำลังตามหานะครับรถตักที่เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ